สวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ ในช่วงระยะเวลาปีที่ผ่านมาหรือว่าในฤดูกาลปัจจุบันนี้สาววอลเลย์บอลไทยกับลีกอาชีพถือว่า พวกเขาได้รับความสนใจจากลีกต่างประเทศเป็นจำนวนมากหลายคนกันเลยทีเดียวครับ ซึ่งนั่นหมายถึงนักกีฬาของเรามีการพัฒนาฝีมือที่ดีขึ้น จึงทำให้ได้รับเลือกให้ไปเล่นอย่างสโมสรนั้นๆนี่ถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับวงการวอลเลย์บอลบ้านเรากันเลยทีเดียวครับ และสำหรับเพื่อนบ้านของเราอย่างเวียดนาม นักกีฬาของพวกเขาก็ได้รับเลือกให้มาเล่นในลีกบ้านเราในฤดูกาลนี้ ซึ่งสื่อข่าวกีฬาของพวกเขาได้ตั้งประเด็นหัวข้อข่าวว่า เหตุใดประเทศไทยจึงเป็นจุดหมายปลายทางที่เหมาะสมสำหรับนักวอลเลย์บอลหญิงชาวเวียดนาม และรายละเอียดของข่าวก็มีดังนี้ครับ ผู้เล่นหญิงชาวเวียดนามสองคนสามารถบรรลุความฝันในการไปต่างประเทศ และสานต่อความสำเร็จของผู้เล่นรุ่นอาวุโสของพวกเขา นั่นก็คือเหงียนชิงอกฮัว เธอเป็นผู้เล่นเวียดนามคนหนึ่งที่แข่งขันจนได้รับความสำเร็จขณะอยู่ประเทศไทย นักกีฬาที่เกิดปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ ได้รับรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมในการแข่งขันวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กับทีมอยุธยา เอ ที ที ซี หลังจากนั้นเธอร่วมงานกับบางกอกกลาสคว้าแชมป์ไทยแลนด์ลีกสองสมัย และแชมป์เอเชียหนึ่งสมัย งอกฮัวยังได้รับรางวัลผู้เล่นที่ดีที่สุดในการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรเอเชียในปี สองพันสิบห้า ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์ที่บางกอกกลาสได้แชมป์ ซึ่งในปัจจุบันประเทศไทยจึงเป็นจุดหมายปลายทางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับนักกีฬาเวียดนาม การนำผู้เล่นเวียดนามสองคนมาที่ประเทศไทย แน่นอนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดยังคงเป็นผลงานของนักกีฬา ข้อมูลสโมสรวอลเลย์บอลหญิงต้นสังกัดยืนยันว่า นี่เป็นโอกาสที่ดีสำหรับลำอวนและเกียวชิง ในการพัฒนาทักษะของพวกเขา และหวังว่าทั้งคู่จะสั่งสมประสบการณ์มากมายระหว่างที่อยู่ในประเทศไทย สิ่งที่สำคัญอีกอย่างก็คือพื้นฐานวอลเลย์บอลของพวกเขา โดยสำหรับนักวอลเลย์บอลชาวเวียดนาม ประเทศไทยเป็นจุดหมายปลายทางที่เหมาะสม หากพวกเขาต้องการลองปรับระบบวอลเลย์บอลแบบใหม่ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้รูปร่างความแข็งแกร่งทางร่างกายและสไตล์การเล่นของนักวอลเลย์บอลไทย ก็ยังมีความคล้ายคลึงกับเวียดนามอีกด้วย ดังนั้นลำอวนและเกียวทิงก็น่าจะสามารถปรับตัวเข้ากับทีมใหม่ได้อย่างเร็ว อีกอย่างนักวอลเลย์บอลลำอวน เธอเป็นตัวเซตบอลที่เก่ง ซึ่งถือเป็นตำแหน่งที่สำคัญมาก ส่งผลกระทบอย่างมากต่อผลการแข่งขันในแต่ละนัด หากได้สัมผัสกับทีมที่มีการแข่งขันที่สูง โอกาสสำหรับลำอวนในการพัฒนาและสร้างผลงานนั้นมีมหาศาล ซึ่งเซตเตอร์พรพรรณของไทยนั้น ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีมากสำหรับนักวอลเลย์บอลของเอเชีย จากการทำผลงานที่โดดเด่นในลีกของเกาหลีใต้อยู่ในขณะนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ